Waiting. For what? You still have a chance.
I would send in one of the teams, but this is a job for a
47.
Why did you do this?
Do not let her turn into you. Take the girl and run.
I cannot be part of this anymore. I promised Diana to keep you safe. Yes.
Terminus Hotel, room 899.
สวัสดีคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมนายฮาร์ดในการ HardGamer TV นะครับเกมชมนี้คือ Hitmanabsolution นะครับผม part ที่3กันแล้ว ก็วันนี้นะครับ เราจะเข้าไปในอพาร์ตเมนต์นะครับ ซึ่งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เป้าหมายก็คืออยู่ห้องอะไรนะ899 นะครับ ซึ่งใน cutscene เมื่อกี้ก็บอกแล้วครับว่าเป้าหมายเราอยู่ 899 นะครับ ซึ่งโหลดนานไปไหนเนี่ย บางทีก็โหลดนานไปนะ <laughs> นะครับ ก็ตอนนี้เราจาก cutscene เมื่อกี้ครับ เราไหนเขาพูดเลยจาก cutscene เมื่อกี้ครับ เราได้เรียกว่าอะไรอะเอาบาร์โค้ดนะครับ ที่อยู่ข้างหลังอะออกไปแล้วนะครับ ก็เหมือนกับเราออกจากองค์กรนี้แล้วนะครับ แบบเราจะไม่ทำงานให้นี่แล้วนะ แล้วก็ได้ตัดออกไปนะครับ ก็พอตัดออกไปปั๊บ งานก็เข้าทันทีนะครับ ซึ่งเราต้องไปหาคนนี้ครับ ซึ่งไม่อยู่ห้อง 899 ครับ ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับ โอเค ส่วนตอนจาก part ที่แล้วนะครับ เราอยู่ดีนะครับ เราโดนตามล่าครับผมนะ โดนตามล่าจากหน่วยอะไรสักอย่างนะครับ แต่เป็นหน่วยจำชื่อหน่วยไม่ได้อะ
So I asked my birds a question, Holmes,
แต่รู้ว่าเราโดนตามล่า แล้วนะครับ
and the answer came back in the shape of a name. Blake Dexter.
นะครับ เป้าหมายก็คือ
An arms industry VIP who seems to have taken a special interest in your girl.
Death Back นะครับ เป็น VIP ของที่นั่นนะครับ โอเคเราต้องเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นนะครับ
Dexter occupies the terminus.
เราต้องไปดูภารกิจก่อนนี่ครับ
Birdie's intel is never wrong.
เข้าไปในนี้นะครับเพื่อ
A Midwestern arms manufacturer.
ขึ้นไปห้องข้างบนนะ โอเค ซึ่งอาวุธเรา ก็มีอยู่
Thugs have the place sealed off tight.
มีเชือกกับ
Still, a man of your skills and resources should be able to find several access points.
ปืน ซึ่งเราจะต้องพยายามไม่ใช้
Good luck, Holmes.
แล้วเราสังเกตจากหัวครับว่ามันไม่มีแล้วจริงๆครับ โอเคครับถ้าเกิดกระตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคมีทางให้ไปไหม อ๋อโอเค ผมจะไม่เข้าทางประตูกันผมจะลงข้างล่าง เนี่ยทางนี้ทางนี้ นี่ครับ โอเคครับผม โอเคครับแถวนี้ต้อง มีทางไปต่อสีหน้า อ๋อทางนี้ ผมควรที่จะย่อไปจริง ข้างล่างมีคนหนึ่งครับ เจมสัมผัสได้ เอาทางไหนเนี่ย อ๋อมีคนหนึ่งจริงด้วย มันไปทางไหนอ่ะ อ๋อ ประมาณนี้ป่ะ อ๋อเนี่ย ครับโอ้โหเพลงแม่ง บิวอารมณ์กูมากเลย เก็บมา โอเคครับไปครับ อยู่ไหน มีตัวเดินลงมาไหมเนี่ย โอเคครับ เราจะล่อเข้าไปแบบเนียนๆครับ โอเคเราจะโยน อันนี้ล่อมา โอเคครับผม เตรียมเชือกไว้ครับ
Hello? Anyone?
ใครอะ โอเค cover ไว้ครับ cover ไว้
That's gonna bug me the rest of the day.
มันคงเป็นแค่เสียงอะไรสักอย่างมั้ง อันนี้ มีคนเดินมาครับ นี่ผมเห็น เดี๋ยวผมจะลากมันมาแถวนี้ นะครับผมจะเปลี่ยนชุดมัน โหมันดิ้นดิ้นซะ next body นะครับโอเคครับผมได้ชุดมันมา ก่อนอื่นผมต้องหาที่เก็บศพ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมเก็บตรงนี้ได้ไหม เก็บไม่ได้ สวยแล้วไง ตรงไหนเก็บศพได้อะ มาดูมา มันต้องมีสักทางเหรอวะ หาที่เก็บศพก่อนครับ เฮ้ยนั่นเก็บได้ปะ ตรงนี้ไม่ใช่มันเป็นแค่ระเบียง ตรงไหนเก็บศพได้มั่งอ่ะ เก็บอาวุธกันครับ โหอยู่เพียบเลย ตรงนู้นตรงนู้น เยี่ยมเก็บไป โอ้หาตั้งนานที่เก็บศพ โอเคครับตอนนี้ผมสามารถขึ้นไปข้างบนนั้นได้ละ ขึ้นไปครับ เราต้องขึ้นทางประตูหน้าครับ โอเค ไป
Listen, lady, if you have a complaint,
เหมือนเสียงอยู่ใกล้ๆกันนี่ โอเคเราเข้ามาเป็นเหมือนเป็นช่างไฟซ่อมเนาะ เดี๋ยวเปิดประตูมา พาม
Oh, buddy.
โอ้มาดิเยอะ
You're talking to me?
Yeah, you. Look, upstairs is closed, off limits. Got it?
อ๋อ
Excuse me, there's no need to be rude.
เขาห้ามให้คน ที่นี่ เข้าครับ
I'm a guest at this hotel.
Hey, you need your ears fixed or something?
อ๋อ แต่เราสามารถเข้าได้สินะ
Upstairs is private property.
Hey, you!
Just walk away, asshole.
Pretty boy, come here. Come here.
And this is me being
Yeah, you're pretty.
Oh, I think I owe him money.
เชี่ยมันมีช่างไฟอ่ะ
Better keep going.
I'm so sorry, Jeff, your regular room.
Hey, how's the repair coming along?
I
Nice shirt.
mean, the whole thing is like held together with spit and toilet paper over here. I mean, I'll run if it has to.
เอาให้เนียนครับ เนียนที่สุดที่ทำได้
Hey, whatever.
โอเค เอาให้ดีที่สุดที่จะทำได้ให้รอให้มันเดินครับ
Back home, remember him? But I think you said he spilled beer on your boots.
โอเคประตูเปิดได้
<laughs> Right? Am I right? Boy, did you teach him a lesson.
โอเคครับไปได้ครับ โอ้ย
He had it coming. A nose like that, it adds character to a guy's face.
รอดแล้วครับ
Oh, yeah.
โอ้ยเย่
Yeah. Shame about the girl.
โอเคครับตอนนี้ผม
Nice work, 47. You sure are a resourceful son of a bitch.
เขาบอกว่า
Ooh, you're approaching the lion's den now.
โอ้โห
Thugs you encountered are gonna have the 8th floor completely under lockdown.
ลุ้นนะเนี่ยเพราะว่า mission นี้
Now, Blake Dexter,
ศัตรูเยอะมากครับสีขาวๆคนที่
he enjoys his privacy.
เป็นอาวุธน่าจะเยอะอยู่
And sneaking into 899
ห้องที่เราต้องไปคือ
is not gonna be an easy task.
ห้อง 899 ส่วนแล้ว ประเด็นคือเรา
And to make matters worse, Dexter's protected by a seriously
ลิฟ ต์ห้อง 899มันไปไม่ถึง
nasty bodyguard who will not,
นะครับ แล้วก็ต้องลงชั้น7
I repeat,
ซึ่งเราต้องเดินต่อ
not take kindly to trespassers.
โอเค ชั้น7ไปชั้น7
So you should probably look to get off at a lower floor and look for a more subtle entry point.
พร้อม แล้วครับ บอกแล้วว่าเชื้อสายการ ฆ่า
But what am I saying?
ของจริง
A pro like you, you probably got the whole thing figured out, don't you?
checkpoint ครับเมื่อกี้ คือเราดับ ไปคือ checkpoint นะครับ
All right, go get 'em.
โอ้ยเรียบมาครับ ไม่ต้องไป
Stairwell secure?
Uh-huh. Sealed up tight. Nobody gets near Mr. Dexter without our permission.
Good. And no incidents, you hear me?
ผมต้องสำรวจครับ
I can't tell if
แถวนี้ทั่ว
I want this operation.
I know you or not.
Hello? Yeah. Yeah, no, I got tickets.
ครับผมต้องสำรวจกันครับ
You know that.
แถวนี้ต้องมีอะไรสักอย่าง
Wow. This takes me back, man. When I was a kid,
คือตอนนี้ไม่มีใครสงสัย ครับเพราะว่าผม
I'd lie up on the roof over the porch, you know, looking out at the clouds, listening to my sister play the violin.
ปลอมตัวเป็น ฮะ
Back then, I wanted the world, you know.
เมื่อกี้อะไร
Couldn't wait to grow up,
อ๋อ
go places.
Wow.
ปลอมเป็นลำโพงพังเหรอ
Now you're talking.
Yeah, well,
นั่นอะไรอ่ะ
yeah, you know,
Yeah, I'll call you back.
I sell them.
Oh, interesting. I like you.
ผมต้องขึ้นไปชั้น8ครับรีบอย่างด่วน
Listen, I'm just saying, man, I've seen the guy in action.
ใจเย็น
Last guy he fought wound up in a wheelchair.
เฮ้ ย
Now you're learning. Big Mexican smells blood, he is unstoppable.
อ๋อโทษที โทษทีไปไม่ ได้เหรอ อ๋อผมไม่สามารถไปได้ครับ โอเค เฮ้ยตรงนี้ทางอะไรอ่ะ เฮ้ยไปได้
I'm tired of walking on eggshells.
You don't have to.
Oh, hey, mister. You must be new around here.
Whatever.
Just need time.
I've given you time.
โอเคครับ
You think something better than
Come on.
I had to double. You haven't helped with the rent.
Groceries in 3 months. You never even offered me a meal.
Trying
You won't do laundry, don't clean, you never want to talk.
to get clear with God.
Just please. I think
ถ้าเกิดผมพุ่งเข้าไป
Trying to get clear with God, all right?
เฮ้ยนั่นมองตลอดเลยดีกว่า
To get clear with
Well, that's different.
God.
โอเคครับตอนนี้ ผมต้องไปตรงนั้นให้ไวที่สุด โอเคครับ
Yeah, I'm almost done up
แอบก่อนครับ
Tell you, place is a mess. One of the worst I've ever seen. Well, it's months anyway. Blood was just everywhere. Can you believe the guy used a wrench? Yeah, I kid you not. He bludgeoned himself to death with a wrench.
โอเคครับผม รอแป๊บนึงครับ
I know. I didn't think it was physically possible either, but that's what the cops are saying. Do I look like a detective?
เฮ้ยมีคนมาเหรอ
I just clean shit up. Right. Oh, talk to you later.
เฮ้ย มันมีคนเดินมาเหรอ อ๋อ เชี่ยให้กูฆ่าเองนะ แอบส่งกันครับ คันไม่เห็นเองอ่ะนั่นเห็นเองอ่ะ โอเค โอเคครับแอบก่อน
No, no! Somebody get this shit under control right now.
โอเคครับรอมันเดินไปเสร็จผมค่อยออก ไม่มี โอเคครับ เหมือนพวกกาดพวกนี้มันจะออกไปหมดแล้ว แล้วเราจะออกยังไงอ่ะ มีปัญหาครับ คือตอนนี้ผมจะออกยังไง โอเคครับผมจะแอบ ประมาณนี้ มีตรงนั้นตรงเนื้อไม่กระตุก ไม่ไฟกระตกไปอะไรเนี่ย ผมต้องออกให้เนียนที่สุด
What the hell? Gee, what's that?
ชิบหาย ด่วนเลยด่วนเลย เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
This looks really bad. All ass man.
เร็ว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  ศพแล้วมันเสร็จศพแล้ว เร็วเร็วเร็วให้มันเคลียร์ก่อน
He's gone. But don't be freaking losing your focus, all right?
เริ่มแตกตื่นครับรอกันครับต้องใจเย็นครับ โอเคเคลียร์ โอ้ย
Hey, everything okay? Hey, hey! How about some backup? Some fucking backup!
โอเคครับ มันคงสงบละ โอ้โหกาดแม่ง ถือปืนทุกคนเลย
I'm not falling for this.
คือผมสามารถบู๊ได้นะครับ โอ้ยเฮียนี่ก็ดักกลางกูจะออกยังไงวะเนี่ย
Any sign?
ไม่เดินด้วยเหรอ
Nah, I got fuck all over here.
ทำไงดีอาวุธกูมีอยู่แค่นี้ เดินไปดิ ยังยืนเก๊กอย่างนี้เหรอ ไงดียังไงดี บูแม่งเลยไหม บูแม่งเลยไหม
Anything over there? Fucking nothing.
ถ้าจะบูก็เอาได้นะครับ
Jesus, what the fuck is happening? Anything over there? Come on, what do you got? Anything? Fucking nothing.
โอเคครับหยิบปืนขึ้นมา
I'm not gonna let this go. No, sir. No, sir.
Check over there.
Yeah, I got zilch. Nada.
โอเคครับ แม่ง 2-3 ตัวเลยอะ ชิบหายแล้ว มันเห็นแล้ว
Stupid.
เปิดประตูเลย
Easy. Looked over there. Slowly with them up.
I got zip. Touchdown! Dancing with the big boys now, baby.
อุ้ย W E เคียกดผิด
Hey, you all right? You all right there?
เป็นชุดเป็นชุด
Got anything? Negative. Nothing. You get caught in a crossfire, then take the fuck off.
โอเคผม รีบไปแล้วครับ ผมรีบไปแล้ว
Oh, I'll find you. You just wait. Wait.
โอเคครับเร็ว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 
Huh. Do I know him?
โอเคไป checkpoint เย็ด
Hey, get over.
Wait.
Mad, huh?
No, I know how to turn it on. I know how it's done.
โอเคครับผมผ่านเรียบร้อยแล้วครับตรง
Just wanted to make sure that you know.
นั้น
Let's say I forgot, okay?
เฮีย
Why don't you show me <laughs> how to turn the projector on?
Yeah, you know, I would if I could, but, you know, I gotta go guard the stairs, so.
Try not to fall on your ass.
I'm sorry, what was that?
โอเคครับรอมันพูดเสร็จ
I said you're a badass. Badass. You are.
ขอใส่หมวกเพิ่มนะ
Anything? Come on, look, guys, look.
เฮ้ย
Fucking
โอเค
Nobody here. Come on, the fucking.
โอเคครับเรียบร้อย มันจะเข้ามาไหม
Where is he? Come on, guys, look alive. Clean, man.
มันออกมาสูบบุหรี่
Got nothing. Clean. Oh, this is fucked.
ไม่เข้ามาปะไม่เข้านะ โอเคครับ ทีนี้ผมต้องไปหาห้องละ
I can't wait to get out of here. Don't like the city, never have, never will.
โอเคครับทางออกอยู่นู่น ไปจบเกมมันเลย
Come on, use your eyes.
What's happening?
Seen the guy?
There ain't nothing here, man.
You want to back the fuck off, pal? Who the fuck is that? And who the fuck cares?
Son! Oh, you hear that? Shit beat out of him. Let's go.
Copy that. Roger 10-4, over and out, buddy.
เดี๋ยวแม่งแตกตื่นเร็ว
Cover your tracks, huh? Let go of the body. Stand still and put those hands up. Are you not listening? Don't move.
โอเคครับ เสร็จแล้ว จบ
Hey, what's going on? Whoa!
เร็ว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 โอเคพี่ก๊อกครับ จบ โอเคครับผม ไป
Her name is Victor.
เยี่ยม ผ่านสักทีครับ โอ้ย ใจเต้นตุบๆเลยคิดว่าไม่ผ่าน โอ้ย โอเคครับ ก็วันนี้คลิปนี้ถ้าเกิดผมพูดน้อยก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าตื่นเต้นครับ คือประเด็นคือศัตรูเยอะครับ แล้วเราต้อง stealth แบบสุดๆครับ ซึ่งเราไม่มี Rocket Launcher ครับ แล้วผมถึงไม่สามารถที่จะเอาแบบยิงแบบปิ้วๆเป้าๆได้ก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษตรงนี้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้โห พูดไปกันโหคนดูฟังไม่ทันเลยนะครับ ก็มีอะไรก็มีให้ผมแบบศึกษาเพิ่มก็ใต้ล่าง description นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับผม
With the shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.